ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีแรงๆครับ ห้าตุลาคมสองห้าหกแปดครับมามามาวันนี้ครับ ขออนุญาตมาบรีวิวขายรถไถด้วยครับย่ำแรงนะอ่ะ มาดูครับว่าผมกำลังทำอะไรอยู่โอ้ยบรรยากาศผ่อนคลายครับเอาเซเว่นกับซีรีส์ไปส่งให้ย่ายนะครับประเทศนี้ อ่ะ ชีวิตครอบครัวปกติแล้วนะครับสงบสุขแล้วไอตัวป่วนหายไป อ่ะมาดูครับว่าผมเห็นยังอยู่พี่น้อง บู๊ได้หาอยู่หากินครับเอาหันไปเบิ้งครับ ซ่าๆครับเอาให้ท่ายครับเห็นยังผมเห็นยังอยู่ครับ เอาหันมาสวัสดีครับแม่ เอ้ยเอาย่อย่อแล้วย่อขึ้นลงดูเอาโซ่โซ่เร็ว โอ้ยนั่นแหละครับนี่แหละ เออชีวิตชีวิต ชีวิตลูกทุ่งของแท้ครับเลี้ยงได้มันนี่มาแม่ เออมาตึกสะดุ้งครับระหว่างนั้นโอ้มาเบิ่งพี่เราที่เด็ดแต่อาหารแรงครับนี่นี่นี่ พามาดูอาหารเย็นของวันนี้ ไปย่างหาอันหั่งหั่งแต่เหลืองครับแต่ว่าไปพ่อโตนี่พี่น้องนี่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  เอามาดูครับมาดูตัวอะไรเด้อ พี่น้องเอิ้นตัวยังครับมันตัวแบบนี้มีเขา <laughs> ประมาณเศร้าตัวนะผมได้แล้วดูดูดูชัดๆดูชัดก่อน นี่ครับนี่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  โอ้ยแมงข้ามพี่น้องครับบ้านผมเอิ้นแมงข้ามครับแมงด้วงกวาง นี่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  ประมาณเศร้าโตครับนี่นี่ ครับ
ลูกค้ามาหาครับ
โอ้ขอบคุณครับกำลังขึ้นไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณลูกค้ากับว่าน้ำสิไปขายขารถตีรถไถก็ได้ครับพี่น้องประเทศนี้ครับสวัสดีครับ เนี่ย ของแท้ครับ หาอยู่หากินของแท้เลย โอ้นี่แหละต่ำปนพี่น้องเลย <laughs> คล้ายๆกับต่ำจักจันแหละครับอันเดียวกันครับนี่แหละ ปักคนเก่งๆด้วยครับขาเพิ่นบนธรรมดานี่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 อ่าจะด่ามาเด้อ อ่า คุณแนะนำกำลังตึกกระดุ้งครับปลากำลังตึกสะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากินครับประหยัดอดออมครับซื่อสัตย์มีวินัยเด้อครับสวัสดีครับ